ปัจจุบันมียังรับงานไหม
เขาไม่จ้าง คืออะไรมะ บทก็จำไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
เห็นบอกไปล้ม
อืมไปลง
ล้มบ่อยมาก
ยี่สิบผล
ฮะ
ยี่สิบผล
อุ้ย
พอเริ่มมาแปดสิบห้าเนี่ยชักเซละ
เห็นมีใน TikTok
ค่ะ
มียังไปปาร์ตี้อยู่
ฮะ สนุกนะ แม้นี่ผ่าเข่าสองข้างแล้วผ่าหลังสองครั้ง
อืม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 
ผ่าลำไส้แล้ว ผ่าไส้ติ่งแตกแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือแต่คอ
โอ้ยชอบคำนี้มากไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่คอ ยูรากลูต้านาโนไวท์ครีมค่ะตัวนี้แฟนๆถามหากันมากเลยพี่ตั๊กบอกให้เลยเข้าไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น แบบซองแบบนี้นะคะยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องโอ้ทำไมมันมีรอยดำมีรอยฝ้าหน้าหมองแล้วก็พี่ตั๊กแนะนำเลยยูรากลูต้านาโนตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะเข้มข้นไปด้วยกลูต้าบริสุทธิ์นะคะจะช่วยให้ผิวนั้นเนียนกระจ่างใสนอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินซีห้าอนุพันธ์นะคะแล้วก็ยังมีไฮยาอีกสิบอนุพันธ์นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นและชุ่มชื่นให้ผิวหน้าให้แลดูอิ่มน้ำหน้ามันจะมีเงาเงาเด้งๆแบบนี้แต่ต้องใช้เป็นประจำนะคะเวลาทาเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเรามีออร่ากระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีซิลิโคนค่ะถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่มีเวลาเดินเข้ามาในเซเว่นหรือหาซื้อไม่ได้เราพี่ตั๊กแนะนำเลยซื้อออนไลน์ไปเลยนะคะเข้าไปในแอปของเซเว่นนะคะด้านขวามือก็จะเขียนว่า all online นะคะกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ยูล่ากลูต้านาโนเท่านั้นแหละส่งให้ถึงบ้านเลยสะดวกสบายแบบนี้แต่ยังไงก็ตามเข้าไปที่เซเว่นแบบซองยี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะมยุราหาเรื่องเมาท์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาท์นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะชมรายการก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดทุกอย่างเพื่อจะได้รับชมรายการของเรานะคะเป็นประจำนะบอกเลยว่าคอมเมนต์ถ้าอยากดูใครเนี่ยบอกมาได้เลยคอมเมนต์เนี่ยพี่ตั๊กอ่านนะบางทีก็เข้าไปตอบเองนะแต่ส่วนมากจะตอบเองแต่ถ้าไม่ตอบแสดงว่าไม่มีเวลานะคะแต่ถ้ามีเวลาพี่ตั๊กก็จะตอบเองทั้งหมดวันนี้บอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่หลายๆคนก็คอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้เรียนเชิญมาเมาส์กันในรายการหน่อยนะคะวันนี้พามาแล้วมีพิศมัยนั่นเองสวัสดีค่ะมีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพี่มีพี่มีของเราเนี่ยปกติดิฉันเรียกพี่ไหม นะแต่ใครๆก็เรียกมีก็มีตามนะจำได้มาแต่เรียก
ฮะ มีตามค่ะ บางคนมีมีเรียกคุณไหมอยู่สองคนนะ
พี่ไหม ใครอะ
มีพี่หนิงกับพี่แอด
อ๋อเรียกคุณไหม
เรียกคุณไหมพี่ไหมเออ
คุณนิรุตคุณสมบัติ
พี่ไหม
แต่ตั๊กเนี่ยจะเรียกพี่ไหมประจำแต่มาตอนหลังๆเราก็เรียกมีมีตามคนอื่นเขา
ฮะ ตามตามคนอื่น
มีจำได้ไหม
จำได้
ย้อนกลับไปบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตั๊กกับมีเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องวิทยาลัยนาฏศิลป์
มีคุณมยุราก็นาฏศิลป์อะไรคุณตุ๊กดวง
ตุ๊กไหนอะ
ตุ๊กเดินเต็ม
อ่าตุ๊กเดินเต็มใช่ใช่ตุ๊กเดินเต็มเอานี้ให้เล่านิดหนึ่งตั๊กจำได้เมื่อตอนตั๊กเป็นนักเรียน
หน้าตันเซมอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะมันมีร้านลุงสม
ใช่
อยู่ในโรงเรียนพี่จำได้เก่าเลยร้านลุงสมจะขายขนม
ค่ะ
แล้ว อยู่มาเขาก็ฮือกันบอกเฮ้ยเห็นหรือเปล่าพิศมัยมาตอนนั้นมีดังมาก
ค่ะ
คนก็วิ่งดูกันใหญ่นะดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็เห็นแต่ข้างหลังคุณพิศมัยแต่รู้แต่ว่าขับรถเบนซ์สีครีมสีงาช้างหายเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆเดือน
อ่า ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ด เดือนปีนึงคุณพิศมัยก็มาอีกแล้วมันเป็นภาพจำมากเลยมี
คือคือตอนนั้นนะฮะเวลาจะรำโชว์ทีก็ต้องไปหาแม่ละมูล
ค่ะ
ไปหาอาจารย์มนตรีเขียนบท
ค่ะ
แล้วเอาครูละมูลมาสอนที่บ้าน ไปรำรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ไง
โอ้
สมัยนั้นเฉลิมลุงอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คาเท่โรงหนังสมัยก่อนนะ
สมัยก่อน
เอ็มพายเนี่ย
โอ้โหคาเท่เอ็มพายเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหลือ
รุ่นนี้ไม่รู้จักแต่คนดูรายการเราเนี่ยเก่าหมดแล้วนะ
เหลือแต่
แต่ว่าถ้าคนรุ่นใหม่มาดูก็ได้นะเพราะว่าจะได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
ขอย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งตอนที่จะเข้าวงการเนี่ย
ค่ะ
มีจำได้ไหมตอนนั้นมีอยู่ซอยรางน้ำ
ค่ะ
นะคะทุกคนก็จะไปกินข้าวบ้านมีกันตอนนั้นจะมีใครนะคุณดวงใจ
อาดวงใจคุณธาริกาคุณมยุรฉัตรคุณอรสา
ทัศวรรณอรสา
เป็นที่นัดพบทุกวันตอนนั้นเลย
ตอนนั้น มีทำอะไรบ้างอ้าวถ้ารู้แต่คนอื่นอาจจะยังไม่รู้
อ่าอ่าอ่าคือคืออะไรทำกับข้าวอร่อย
ค่ะ
แม่ครัวทำอร่อยเช้าก็มากันละคุณดวงใจก็หิ้วกระเป๋ามาอะไรมากันมันมาพบ จนค่ำเข้าไปทุกวันอย่างนี้เลยเป็นที่เป็นบ้านเขาเลยไปงานก็ไปด้วยกันก็เหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาตั้งเป็นเป็นในนั้นบอกบ้านรางน้ำ
ตอนนั้นน่ะมีตั๊กติ่งไปเด็กกับเขาหน่อยนะติ่งไปกับเขาด้วยแล้วก็กลัวมากเลยเพราะว่าโอ้ดิฉันเนี่ยไม่เป็นคนไม่ไม่ดีไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เราขี้อายนะฮะ
ค่ะ เด็กนะเนาะ
นะฮะ
ตั๊กคนเฉยๆ
เฉยๆ
อ่าแต่ก็แต่นี่มีสนิทกับคุณแม่นะ
อ่ามีนี่รุ่นเดียวกับคุณแม่เลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยรักเหมือนแม่เลยสิ่งที่เวลาต้องไปรายการไหนก็ตามเนี่ยเขาจะถามเรื่องการแต่งน่องแต่งหน้าตั๊กบอกว่ามีเนี่ยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาไปไหนเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้แต่งตัว
ให้สวยไว้
มีเล่าให้ฟังนิดหนึ่งตรงเนี้ยถ้าตาเล่าคนอื่นอาจจะไม่อยากฟังมีสอน
ค่ะ ทุก ทุกครั้งเลยนะฮะไปไหนเราต้องสวยไว้นะ
น้องๆว่าไง ขอสวยไว้ก่อน
อ๋ออ๋อสวยไว้ก่อนออกไปจากนอกบ้านต้องสวยไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
คนแรกจะแดดูดี
ค่ะ
และพูดจาให้เรียบร้อยเพราะเราเป็นคนของประชาชนและเดี๋ยวนี้เนาะถ่ายรูปก็ต้องยอมใช่ไหมสมัยก่อนนี่กล้องอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มือถือก็ต้องทำค่ะ
ค่ะ เหมือนมีเหมือนมีเห็นภาพนะ ว่ามีบอกออกจากบ้านต้องสวยไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนถ่ายหมด
แล้วเราถามว่าทำไมต้องถ่าย ก็
มีเคยถามก็เหรอ
คือเขาก็อยากได้ เอ๊ะเรานึกเอ๊ะเราก็แก่แล้วนะยังยังอยากก็เนี่ยรุ่นนี้แหละก็อยากได้
นะคือเรียกว่าเหมือนเห็นภาพตอนนั้นมีบอกว่าเอ้ยยังไงต้องออกมาแต่งตัวดี
ฮะ
คือไม่ให้ใส่รองเท้าแตะถ้าจำได้มีสอนไม่ให้ใส่รองเท้าแตะ
ไม่ฮะ ไม่เท้าแตะแล้วก็แม่ให้แต่งตัวดีไว้นะแต่งหน้าเองด้วยนะฮะ
แต่งหน้าด้วย แต่งหน้าเอง
คือการแต่งคือเก่งนะนายนาชีวนันท์เนี่ยเขาแต่งหน้าในรถเก่งมากแต่งหน้าในรถเราแต่งไม่ได้
โอ้รถขยื่นไปมานะ
เขาแต่งได้นะ
อืมอืม
เก่งแล้วฮะ
มีบอกให้แต่งหน้าไว้เพราะว่าเวลาที่คนเห็นเราเราจะได้ไม่ไม่ดูโทรม
ค่ะ
ซึ่งตั๊กก็ยึดคำของมีมาจนถึงทุกวันนี้เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนรูปแบบไปใส่
ค่ะ
sneaker กันนะฮะใส่รองเท้าผ้าใบกันก็ก็ก็ต้องใส่ปากนางเอกต้องทาสีชมพูชมพูอมส้มเพราะอะไร
ฮะ สวยๆใสๆไว้น่าจะได้ไบรท์สวยๆตาหูก็ต้องแต่งหน่อยผัดหน้าผัดตา
นั่นแหละ ค่ะเรียกว่าเราก็ทำกันมาตลอดนะฮะ
ฮะ
มีเล่าเรื่องคนสมัยนั้นดาราสมัยนั้นเขาแต่งตัวกันเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ แต่งหน้าเองทำผมเองใช่ไหมฮะวันไหนเล่นฝาแฝดก็ทำผมแกะแล้วก็รวบไปอย่างเงี้ย
นั่นน่ะคนสมัยก่อนนี่
ฮะแล้ว ลำบากนะ
เหนื่อยและลำบาก
บทอ่าบทก็ต้องดูเองจดเองเสื้อผ้าขนไปเองนะฮะที่นอนที่พักก็ต้องขนไปเอง แล้วก็อะไรที่นั่งก็ลำบากลงถ่ายแล้วก็ไม่มีสะดวก
ปูเสื่อ
ปูเสื่อเอานั่งตรงไหนยึดเอา
อ่า
นะจะไปไหนทีสมมติเราจะไปสระบุรีสามชั่วโมง
อ๋อ
ถนนขรุขระกระดกกระเดกกระเดกมีเคยไปถ่ายหนังที่อะไรอะนู่นดอนเจดีย์สุนัขมีขาวๆแดงเลย ฝุ่นเงี้ย
คน มีเอามันไปเอาน้องเขาไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยไง
ตอนนั้นกี่ปีแล้วคะ โอ้มียังสาวใช่ไหม
ค่ะก็ก็รุ่นที่รถยังไม่มีแอร์ไงใช่ไหมรถไม่มีแอร์
อ๋อรถยังไม่มีแอร์อ๋อ
ฮะก็มีฝุ่นไปแล้วฝุ่นก็ หันไปอุ้ยตายหมาฉันสีแดง
หมาทั้งสีเป็นอิฐแล้วสมัยมีเนี่ยอย่างที่บอกมีต้องจดเสื้อผ้าเองต่อเนื่องเองเอาเสื้อผ้าไปเอง
อ่าเอง ตอนนี้ เอาไปเอง
ขับรถไปเอง
ไปเองขับรถเองตัวเองแต่ง
เขาให้ค่าน้ำมันเหรอ
ไม่ได้ด้วย
รุ่นแต่เขาให้แล้วนะ
นะ
ห้าร้อย
รุ่นอ่ายังไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขามีรถรับส่ง
อ๋อมีรถรับส่ง
อ่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้สบาย
นะ
อ่านางเอกสมัยนี้นะใส่ชุดในไปอย่างเดียวเขาหาให้หมด
โอ้
รุ่นเราเนี่ยขนเองทำเองทุกอย่าง
คนทุกอย่างตอนนั้นเราใช้กระเป๋าโอ้โหถ้าจำไม่ผิดแซมโซไนท์
อ่า ต่างหน้าแล้วก็ที่แต่งหน้ามีแม็กแฟกเตอร์กับเมอร์นอร์แมน
เห็นไหมนานขนาดไหนแม็กแฟกเตอร์โมโนแมนนี่เด็กรุ่นนี้ไม่รู้จัก
จำได้ไหม อ่า ไม่รู้จักนะมีแม็กแฟกเตอร์อย่างเดียวนะกับเมอร์นอร์แมนที่ขายในติงเกลใช่ไหมแล้วต่อมาก็มีเฮเลนาโรบินสไตน์
อืม ค่ะ
จากนั้นนี่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
ก็ทันนะมีเรื่องแรกเนี่ยต้องไปเฮเลนารูบินสไตน์แล้วไปที่ไนติงเกล
ทัน น่าใช่
สมัยนั้นแล้วมีกางเกงเสริมก้น
นะฮะ ใช่
ต้องใส่กางเกงเสริมก้นเพราะนางเอกก้นเล็กยังเด็กดูเด็กอะตอนเด็กสะโพกสามสองเอง
อ่า อ่า อ่า
ณดินกับภรรยา
อ่า
คุณดอกดินภรรยาพาไปซื้อกางเกงเสริมก้นอันนี้ถ้าคนสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาดูแลเองเพราะงั้นเนี่ยเด็กๆพวกนี้จำไว้เลยนะเวลาพี่เอ็ดเนี่ย เพราะว่าพี่จะได้จากรุ่นนี้ไงเราจดต่อเนื่องเองเราทำอะไรเองบางทีเด็กพวกนี้เขาไม่เข้าใจทำไมเราต้องเอ็ด
ถ้าเอง ฮะ
เพราะว่าเราผ่านตรงนั้นมาแล้วมี
คือถ้าเผื่อเราไม่จำมันก็ไม่ต่อเนื่องลำบาก
ใช่
ใช่ไหมฮะสมัยก่อนนี่ลำบากสมมติผ้านุ่งเนี่ยเราต้องใส่เบอร์เลยปะไว้ใช่ไหม
อ่าใส่เบอร์ไว้เห็นไหมหนักเข้าไปอีก
อ่าเบอร์ไว้เลยบางทีผ้านุ่งมันเหมือนเหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
กางเกงในสีไม่ใช่กางเกงในกางเกงสแล็กสีอะไร
เกงใน ไม่ต้องต่อเนี่ย
กางเกง กางเกงสแล็กสีอะไรใช่ไหมเราก็แปะไว้ ชุดอะไรฉากอะไรอยู่นี่สุดจดหมดเลยถ้าเผื่อซักก็เสร็จเลยต้องไปซักเอง
อืม ฮะ เออ
ก็ต้องจดเองด้วย
โอ้ยมาไม่แล้วแล้วแล้วตอนนั้นที่มีต้องทำตอนนั้นที่มีเป็นดาราดังมากสมัยนั้นมีคุณอรัญญาคุณพิศมัยคุณเพชรราดาราเหล่านี้ซึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
ลำบาก เขาน่ะ ทำแบบเหมือนกัน
เรารู้สึกไหมว่าทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้เรารู้สึกไหมหรือเราก็ก็โอเค
มันชินนะเนาะ
อืม
เรามุ่งมาทางนี้ด้วยความรักอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเราก็ก็ต้องทำแหละ
ก็ต้องทำนะฮะแต่เราก็ได้ประสบการณ์เยอะ
ต้องทำ ไม่ทำอ๋อ แล้วก็ผมสมัยก่อนนี่จำได้ไหมผมฟูฟู
ฮะ
สมัยนี้เขามีเครื่องอะไรยีสมัยเรานี่เล่นเบียร์เลย
เบียร์
ใส่ผมไงแล้วม้วนม้วนให้ผมพองอ่ะหัวจะโตโต
อุ้ย อ๋อเหรอจริงก็บอกเขาใช้เบียร์เหรอแต่ไม่รู้หรอก
จริง ใช้เบียร์
อันนี้เนี่ยมีทำไงอ่ะสมมติมีจะให้มันพอง
อ่ะ สมมติว่าผมคนผมสั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เอาเบียร์มาใส่ แล้วก็ม้วนแล้วอบผมผมก็จะแข็ง
อุ้ย
นะฮะมาถึงพวกเราเนี่ยยีเองมีครีมเคลิมสเปรย์สเปอร์รุ่นเราไม่มี
อยู่ได้กี่วันอะเบียร์
วันสองวันไม่ไหวแล้ว <laughs> คันคันแล้วคัน
อุ้ยนี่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 เป็นความรู้นะต้องเพิ่งรู้ว่าเขาใช้เบียร์
อืมจริง ก็หนูมานี่มันรุ่นหลังแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ตั้งตั้งมานี่ถือว่าเป็นรุ่นหลังที่แต่
รุ่นเก่านี่ นะ ที่ มีช่าง
รุ่นหลังของต๊าต๊ายังต้องต้องทำอะไรเองเช่นเอาเสื้อผ้าไปเองแต่งหน้าเองแต่ไม่ต้องจดต่อเนื่องเอง
ฮะ ฮะเขามีเขาทำให้
เนาะฮะ ฮะแต่กำลังอยากเปรียบเทียบว่าสมัยนั้นกับสมัยนี้เนี่ยการทำงานมันผิดกันเดี๋ยวนี้คุณโชคดีกันมากๆนะฮะปัจจุบันนี้ยังรับงานไหม
ผิดกัน ฮะ ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาไม่จ้าง อ๋อแต่นี้งานน้อยนะ
แต่มียังสวยงามเชื่อไหมว่าทุกคนบอกเลยว่าเจอมีเมื่อ เราเจอกันครั้งสุดท้ายเป็นประปรายแต่ถ้าทำงานด้วยกันก็มีสิบปีมีหน้าอย่างนี้เลย
คืออะไรมะ บทก็จำไม่ค่อยได้เหมือนเดิมแล้ว
อ๋อมีมีไม่ค่อยจำบทแล้วใช่ไหมฮะ
คือคือจำได้แต่ว่าพูดยาวๆไม่ได้ พอพี่แดงหนูแปดสิบกว่านะพี่แดงอ่าต้องทำได้เอาสิ
อ๋อ เอาสิ
เหมือนจะบังคับใช่ไหม
อ่า
ต้องท่องอย่างแรงเลย
เลยไม่เล่นดีกว่า
ก็มันก็ต้องทำให้ได้ล่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็บางอย่างว่านะ อายุมันมากขึ้นอ่ะ
โอ้โหแต่แต่เรื่องนี้มีมีดีที่สุดแล้วเพราะมีแปดปีนี้เท่าไหร่เขา
อืม อืม อ่า แปดสิบห้าแล้ว
แปดสิบห้าเท่ากับแม่เลยแต่เอ๊ะแต่ถามแม่อะไรแปดสิบสามยันเลย
ฮะ แม่ไม่ยอม
บอกแม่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 พูดอย่างนี้มาหลายปีแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปถามคุณพิศมัยดีกว่า แปดสิบห้า เนี่ยต้องถือว่าโอเคที่สุด
ฮะ ค่ะ
เพราะมีก็ยังดูแข็งแรงนะยังดูแข็งแรงหน้าตาอิ่มเออเต่งตึงนั่งอย่างเงี้ยหลังตรงเลยไหมมีไหมอย่างเงี้ยไม่มีนั่งยังหลังตรงเราซะอีก
ค่ะ เราละครไงเรานั่งละครมาเก่าใช่ไหม
อ๋อ
นั่งกันตรงๆ
ค่ะ
เพราะละครก็หัดมา
ค่ะ
ใช่ไหมนั่งนักบัลเล่ต์อย่างมันจะนั่งสวย
ใช่
มาจำเป็นเลย
นะคะเพราะงั้นตอนนี้งานก็แต่ถ้าใครมาจ้างมีมีเล่นไหม
ไม่ไหวแล้ว
โอ
เขาไม่จ้างแล้วล่ะ
้ แสดงว่าก็ไม่ไม่ค่อยทำแล้วนะคะก็ไม่ค่อยทำงานตรงนี้แล้ว
ไม่ ไม่หาค่ะ
แล้วแต่ละวันมีทำอะไรบ้างเอออยากรู้ชีวิตประจำวันมี
ก็วันๆเนี่ยนะเขาก็จะมีพวกสินค้าต่างๆมาให้เราทำก็ยังมีค่ะ
อ๋อยังมีใช่ไหมอุ้ยโอเคนี่มี
ก็ไปไปพูดใช่ไหมฮะแต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีของจริงของแท้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีอย.มีอะไรเป็นหลักประกันได้
คือ
คือพูดแล้วต้องให้คนเชื่อ
อ๋อคือคือโปรโมทสินค้าแต่มีมีต้องดูดูมีดูเยอะไหม
เราต้องใช้เองด้วย ฮะฮะ ต้องดูเด้อ ดูก็ดูเยอะเนาะ
อย.ต้องมี
ค่ะ อย.ต้องมี
นะฮะ
มันไม่ใช่พูดแบบ ขอไปทีไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องพูดให้เขาเชื่อ
ใช่
ว่าเราใช้จริงทำจริง
ชื่อเสียงเป็นประกัน
ประกันค่ะ
อู้ยังยังยังโอเคนะมีมีก็ยังมีเรื่องของการโปรโมทสินค้า
นะฮะค่ะ ค่ะสินค้าค่ะ
นะคะแต่สินค้านั้นก็ต้องเชื่อถือได้
ใช่ค่ะ
นะคะให้มีได้รู้ได้ใช้จริง
อ่าเหมือนอย่างคุณเนี่ยของคุณเนี่ยเห็นไหมทาอะไรเงี้ย
โอ้ยแหมนี่นี่มีเตือนนะเนี่ย
อ๋อเนี่ ย เนี่ยคุณ
อ๋อมีเตือนนะเนี่ยกำลังบอกว่าจะให้มีมีต้องใช้นะ
อ่ะก็คุณมาออกไปเล่นกอล์ฟเกิร์ฟนี่โอ้โห
โอ้ตอนเล่นกอล์ฟอาทิตย์ละหนสองหนยูรากูต้านาโนนี่มอบให้มีไว้ด้วยแต่มีหน้าผิวสวยอยู่แล้ว
อือหือ แบบมีต้องกันแดดต้องใช้กันแดดค่ะ
มีก็ใช้ของตาด้วยแล้วกัน นะคะเดี๋ยวต้องมีกันแดดให้ด้วยนะคะฝากให้มีไว้ด้วยนะคะ
ต้องใช้ ค่ะ ขอบขอบคุณ
วันนี้มาดูขั้นตอนการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันของพี่ตั๊กนะคะแน่นอนที่สุดเราล้างหน้าเรียบร้อยให้สะอาดนะคะเราก็จะบำรุงผิวเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปกันนะคะโดยพี่ตั๊กจะใช้แป้งตลับนี้ค่ะ ยูล่า Perfect Bright นะคะแป้งผสมรองพื้นคุมมันปกปิดติดทนกันแดดกันน้ำกันเหงื่อและมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกตลับนี้นะคะเดี๋ยวพี่ตั๊กก็จะทาให้ดูวันนี้พี่ตั๊กใช้ สี่สอง ค่ะให้ดูนะคะ ทาง่ายแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย ถ้ามีรอยดำตรงไหนเราก็แท็บเพิ่ม อย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะว่าเนียนมากเลยแล้วเราก็แต่งหน้าในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมออกไปข้างนอกได้ และสำหรับใครที่ห่วงว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้เนี่ยจะเป็นคราบระหว่างวันไหม บอกเลยว่าแป้งของยูราไม่มีคราบระหว่างวันแน่นอน รับรองว่าผิวหน้าคุณเบาสบายด้วยนี่เลยค่ะ แป้งยูรา Perfect Bright เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก คุมมันปกปิดติดทนตลับนี้ค่ะมยุราหาเรื่องเมาท์ มีก็รับโปรโมทสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตประจำวันของมีตอนรู้ว่ามีนะอยู่คนเดียว
ค่ะ
คนที่อายุแปดสิบกว่าแล้วอยู่คนเดียวอย่างแม่ตั๊กเนี่ยต้องมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดมีตื่นนอนมามีทำ
ก็ อยู่ มีญาติฮะสุนัข
อ๋อเหรอฮะ
แมว ทาสแมวมีหลานหลานดูแล
มีหลาน ดูแลเรื่องอาหารการกินให้มีไหม
ก็หรือว่าทิ้งข้างนอกไง
อ๋อแล้วก็มาดูเอามาทานกัน
เอามาดูค่ะ ฮะแล้วก็บางทีไปซื้ออะไรมาทานอะไรเงี้ยหรือก็ทำบ้างนะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ต้าจำได้ว่าล่าสุดเนี่ยมีเคยเล่าให้ฟังบอกว่าเหมือนตอนตอนนั้นอยู่คอนโดทำการบ้านเอง
ไม่ทำละ
ทำไม่ไหวนะ
อืม
เห็นบอกไปล้ม
อืมไปหกล้มซะไปล้ม
ล้มบ่อยมาก
ยี่สิบผล
ฮะ
ยี่สิบผล
อุ้ยมีล้มยี่สิบหนเหรอ
ค่ะ เซปุ๊บน้ำหนักไม่อยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เดินไม่อยู่พอพอล้มก็อีตอนที่ขึ้นนาคานาคีแปดสิบสามยังไม่ได้ลง
โอ
พอ้เริ่มมาแปดสิบห้าเนี่ยชักเซละ
ชักเซ
ชักเซละชักไม่ไหว
อุ้ยแต่ดีกว่าแม่ตั๊กแม่ตั๊กยังใช้สามขาอยู่
เหรอ
walker
นี่ก็ใช้เวลานั้นก็ใช้อยู่บ้านก็ใช้แต่เวลานี้ไปนวดหมอก็ไม่ให้ใช้
เหรอ อ๋อโอ้ล้มบ่อย
พยายาม ฮะ
แล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงอะมันมันล้มมากๆ
แล้ว ร่างกาย ก็ก็ระวังไงไปไหนก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยขึ้นก็ได้ทุกวันเลย
ขึ้นไหมยังขึ้นไหม
ขึ้นมันยังขึ้นอยู่ขึ้นลงนะ
อ๋อแต่ควรจะมีคนไปเป็นเพื่อนนะคอยแบกคอยอะไรนะ
อ่า ฮะ ก็ไม่ก็ขึ้นเอง
อ๋อ
ฮะขึ้นเอง
อ๋อ
ฮะไปโรงพยาบาลดีอย่างไล่พวกเรานี่เรามีเยอะหน่อย
แล้วคนเขาไม่งงเหรอมีให้คนมาแบกให้คนมีมาเดิน walker แต่หน้ามีตึงๆอ่ะ <laughs> หน้าไม่เป็นยายเลยอ่ะ
นี่เราไม่ได้เดิน คือเราไม่เดิน walker เดินในบ้านข้างนอกอาศัยเกาะเอาเกาะคนไปด้วย
อ๋อมีหลานหลานพาไปอะไรเงี้ยนะ
อ่า คือเดินได้แต่ว่าต้องมั่นใจไง
อืม
มีคนอยู่ด้วยเกาะนิดๆนึงอะไรก็ไม่ต้องเกาะก็ได้แต่ถ้าเรามีเดินช้อปปิ้งสบายมากเรามีรถไง
อืม ค่ะ อ่า
เดินไปหยิบของไปสบายอ่า
ก็ดันดันไปแต่ต้องมีคนไปเป็นเพื่อนเพราะว่าได้ยินว่าเชื่อไหมว่าคุณพิศมัยเนี่ยขับรถมาตลอดขับเองเพิ่งเลิกขับ
เพื่อน เพิ่ง ปีนี้เอง
เห็นไหม
เลิกขับ
คือไม่น่าเชื่อถ้ามีญาติบางคนน่ะเจ็ดสิบเนี่ย หรือหกสิบกว่าก็ไม่ขับแล้ว
นี่เพิ่งหยุดนี่เพิ่งหยุดพักนี้เพิ่งหยุด
เนี่ยโอ้โหเก่งจังเลยแต่แต่ก็ควรหยุดแล้วนะมีเพราะว่าบางทีการตัดสินใจอะไรมันก็จะลำบาก
อ๋อ ค่ะควรหยุด ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถก็เยอะ
มีมีคิดว่าถ้าสมมติมีไม่ล้มเลย
ค่ะ
ร่างกายมีเนี่ยสำหรับคนแปดสิบห้ามีถือว่าตัวเองแข็งแรงไหม
ก็ถือว่าแข็งแรงนะ
มีมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหม
ก็มีธรรมดาน่ะ
ความดัน
มี
มีบ้าง
มีบ้าง
เบาหวาน
ไม่มี
โอ้โหนี่แหละ
ประเสริฐตรงนี้ค่ะ
โอ้ประเสริฐมาก
แต่อีตอนที่สมัยตอนที่เราเล่นหนังเนี่ยเราไม่มี stand-in ตกบันไดเองตกม้าเองนะผู้ร้ายผลักไปหนูก้นกระแทก ทุกอย่างทำเองหมดตกมาหลายครั้งจามรีสีฟ้า ในเรื่องขี่ม้าเก่งอ่ะหล่นทั้งนั้น
ไม่มี stand-in
ไม่มี
ขี่ม้าเก่งนี่ไม่ได้เรียนด้วยนะ
ไม่ได้เรียน
อ่า
อ่ะก็ให้ขี่โอเค
เราเรื่องขี่ม้าหน่อย
อ่าเรื่องขี่ม้าเสร็จใช่ไหมพอพอพอฮีแล้วหล่น แล้วก็ลุงหัดบอกบอกอย่าชัยโยชัยโยหมาตกใจหมา
คิดดูนักแสดงสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าขี่ม้าเขาจับไปฝึกเป็นเดือนนะแต่มีนี่ขึ้นม้าตั๊กก็เคยขึ้นแล้วโดนมันมันมันเหวี่ยงลงมาเหมือนกันดีมันไม่เหยียบเอานี่คือดาราสมัยก่อน
ชัยโย อ่า มันมันเวียงห้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ ฮะที่ ค่ะได้ที stand-in เนี่ย
ฮะ
จะต้องข้ามข้ามไอ้รถเนี่ยในเรื่องต้องไปทำญี่ปุ่นใช่ไหมต้องนั่งนั่งขัดในโรงถ่ายเราต้องขี่เกาะสะพานเราก็เกาะพี่แอดนั่นเลย นู่นหลุดฉากไปเลยเรื่องส้มตำบู
โอ้บูด้วยเกียรติศักดิ์ฐานเสือก็ดังมากเรื่องนั้นใช่ไหมฮะมีว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงตกก็ต้องตกเองเล่นอะไรก็ต้องเล่นเองเจ็บปวดรวดร้าวในร่างกายแต่มีไม่เป็นอะไรหรือ
ฮะติด ก็ตกหนัก ขี่ม้าเหมือนกัน แม้นี่ผ่าเข่าสองครั้งแล้ว
อ๋อผ่าเข่าแล้ว
ผ่าเข่าแล้วผ่าหลังสองครั้ง
อืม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 
ผ่า ลำไส้แล้วผ่าไส้ติ่งแตกแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือแต่คอ
<laughs> โอ้ยชอบคำนี้มากไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่คอโอ้ข้างในผ่าหมดแล้ว
คอย คอยคอย ผ่าหมดแล้ว
เห็นมีใน TikTok
ค่ะ
มียังไปปาร์ตี้อยู่
ค่ะ
แล้วเหล่าปาร์ตี้เนี่ยเป็นดาราเก่าทั้งนั้นมีเล่าให้ฟังหน่อยดิ
สนุกนะ โอ้จะนานเจอกันทีพี่ตุ๊กเนี่ย
แล้วก็มีคุณป้อย
แล้วมีคุณคุณโป้ย
นิพาพรมี
มีคุณ
จิ๋มอูม
จิ้มเกมโอมมีอ้อย
จิ๋มจิ๋มอูม <laughs> ออยจิรวดี
มีอาอาศิรวดีแล้วก็มี
มนัสชนก
มนัชนก
ลลนาสุราวรรณ
ลา ลาสุรวรรณมีพี่หมู แล้วก็มีไกรลาเกรียงไกล
โอ้
แล้วก็มีพี่ตีมีพี่เปียกสมมาตร
ตีจิรศักดิ์อ๋อ
เยอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเหล่านี้เขาไปรวมกันได้ยังไง
ก็นัดกันเนี่ยฮะแล้วเรามีไลน์กันในกลุ่มไง
ค่ะ
อาจจะมันเป็นมีเยอะฮะแล้วทำกับข้าวเป็นคนละอย่าง
อ่า
ไปแบ่งฮะ
แล้วไปคุยอะไรกันอ่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงว่ามันมีความสุขงั้นแสดงว่าชีวิตตอนนี้ของมีเนี่ยถ้าได้เจอน้องๆเหล่านี้มีจะมีความสุขมาก
อืมมีความสุข มีความสุขค่ะแล้วก็บางทีก็จัดรดน้ำให้วันสงกรานต์รดให้มีก
อ๋ออ๋อทุกค็นเคารพมีไงทุกคนยังเคารพมีนะคะ
ชื่นใจค่ะ ลาดมา พอเราก็จะร้องไห้ตัวช้างร้องไห้นะ
<laughs> เรียกว่านี่นี่คือเป็นความสุขนะ
คือ มันเป็นความสุขคืออายุมากกว่าเพื่อน
อ๋อเป็นพี่เอื้อยอืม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 นะคะ
ถืออย่างนี้เป็นเป็นพี่เอื้อย ชื่นใจ เออตัวบอกอย่าร้องไห้หมอ
ได้ไปปาร์ตี้กัน
ไปปาร์ตี้กันนั่นเนี่ยเดี๋ยวก็ชวนทานข้าวละนี่วันเกิดคุณดวงตามิว่ามากินข้าวกันนะ
อ่าโอ้ดีมากเนี่ยคือข้อดีของดาราเก่าๆเนี่ยเขาก็เขาก็จะเกาะกลุ่มกันเดี๋ยววันหลังเอาต้องไปด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากไปอยากไปเจอ
อ่าพี่พี่พี่ไก่ก็เหมือนกัน
นะคะ อ่า
พี่ไก่เวลาอยู่กันไปจัดที่บ้านที่บ้านแต่อะไรทางเมืองนนท์นะคะ
ค่ะ
สนุกดี จัดอ่ะ
เขาก็จะไปเฮฮากันมีมีก็จะไปจอยกับเขา
อ่าไปเฮฮาร้องเพลง ค่ะไปจอยค่ะ
มีความ
ร้องเพลงกันสนุกสนุกเนี่ย
มีว่าความสุขของมีวันนี้คืออะไร
ความสุขมีอยู่ที่เพื่อนนะ
อืม
เพื่อนเนี่ยเพื่อนที่สิ่งมันสินเสียต่อกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ความจริงใจต่อกันลำบากทุกข์ยากก็ช่วยเหลือกัน
ค่ะ
มันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่ง
อืมอืม
ก็มันเป็นพี่ตุ๊เนี่ยพอพี่แอดไม่อยู่เราไปกันนะพี่ตุ๊ไปว่างๆไปคุยกัน
อืมพี่แอสมบัตินะคะอืม
พี่ตุ๊พี่แอดสมบัติ ไม่น่าไปแล้วเนาะ
อืม
ไปเร็วไปพี่ต้อยก็ไปเร็วไป
อ่า
อืม
นะคะ
น้าอ่านก็ไม่น่าไปเลย
เอาน่ะมียังอยู่ให้พวกเราเคารพกันอีกนานแต่ขอแข็งแรงนิดเนาะเราจะได้
อืม
happy มีความสุข
แหมเมื่อวานนี้หลวงพ่อให้ตั้งร้อยโอ้โหอยู่ไวอยู่ไวเลย
ไออายุตั้งร้อยมีไม่อยากอยู่หรอ
โอ้ไม่เอาอยู่ บอกแปดสิบห้าโอ้อยู่ถึงร้อยโอ้ย
บอกอยู่แล้วต้องช่วยตัวเองได้
อ่า
ก็เป็นหนึ่งในหลายๆท่านที่
ค่ะ
ใครๆอยากให้ชวนมาคุยวันนี้เราเห็นแล้วว่ามีในวัยแปดสิบห้า
อืม ค่ะ
มีมีความสุขในการได้เจอเพื่อนๆ
ค่ะ
คุณพิศมัยวันนั้นที่เราจำได้เลี้ยวรถเข้าไปในวิทยาลัยนาฏศิลป์ของเราเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเลยอาจจะเปลี่ยนในเรื่องวัยที่มันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สุขภาพอาจจะ
ค่ะ
โรยโรยลงไปแต่หน้ามียังเหมือนเดิม เนาะหน้ายังสวยเหมือนเดิมยังไงก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วอยู่เป็นที่รักของพวกเรา
ค่ะเนาะ
อีกนานๆแต่ต้องแข็งแรงนะคะนะคะขอบพระคุณมีมากค่ะ
นานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในความสุขที่ทำให้เป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตดิฉันได้ได้คุยกับรุ่นพี่ที่เราเคารพไม่บอกว่ารักคำเดียวบอกว่าเราเคารพเพราะว่ามีนี่ถือว่าเป็น พี่ใหญ่ ที่สอนสั่งในเรื่องดีๆให้กับเราชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะคะเพื่อที่เราจะได้มีเรื่องราวดีๆแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ตั๊กแล้วก็ทีมงานหาแขกรับเชิญน่ารักน่ารักแบบนี้มาคุยกันค่ะ เริ่มต้น
จำได้ และเรื่องแรกคุณเล่นกับพี่พี่พี่พันคำพี่น้อยมา
อ่าใช่แล้วไม่ได้เล่น
มาไม่ได้เล่นแล้วเสร็จแล้วก็มานัดดินตอนนี้ดังมาอยู่เรื่องเลย เป็นยูนุราธนาบทไปแล้ว
อ่าเป็นไม่รู้เราท่านบวชไปแล้วโอ้โหนี่เรื่องนี้ต้องเล่านะพ่อพูดไม่ชัด มีมีมีแซวเรื่องนี้พ่อพูดไม่ชัดเดี๋ยววันหลังต้องมาเล่าในรายการเนาะมี
สมมติว่าเราไปถ่าย ข้ามเกาะไปใช่ไหม
ค่ะ
นี่ทำไงปวดท้องฉี่เอาเสือกันแล้วฉี่นั่งฉี่ที่ร้าน
ใช่สมัยนั้นเวลาจะฉี่นะเขาเอาเสื่ออ้อมค่ะ
อ๋อไว้
แล้วแต่คนที่อ้อมจะเป็นคนเห็นนะเห็นเพราะว่าเป็นคนยืนใช่ไหมอ้อมเสื่อแล้วก็เราก็ฉี่ให้เสร็จ
อ่าใช่
นะฉี่เสร็จแล้วก็เรียบร้อยไป
อ่าแล้วคนที่ถือผู้ชายนะ
เอาที่อ้อมนี้เหรออ้าวแล้วกัน
ผู้ผู้ชายถือให้รู้สึกจะไปไขมันจำไม่ได้ พี่ถือหน่อยหนูรู้สึกฉี่แล้ว
เนาะ มีฉี่ในเสื่อก็ฉี่ในถังยากันยุง
ค่ะ โอ้โห
ปรากฏว่าตื่นลุกขึ้นมาแม่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ลงถาดยากันยุงมาลงข้างนอก <laughs> แหม
อะไร
ถาดยากันยุงมันเล็กแค่นี้
เดี๋ยว
มยุราหาเรื่องเมาท์